空の御柱やヒーローを見立て始まる愛の物語。
สวัสดียามเช้าสายบ่ายเย็นค่ำดึกณเวลาที่ดูกันเลยนะครับผม แล้วมาอยู่กับผมอีกแล้วออฟเอง ผมก็ฟาร์มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะผมยังไม่เจอคือมอนน่ะ ผมมีคือทีมผมเนี่ยค่อนข้างมีมอนที่ถูกใจอยู่แล้วเยอะอยู่ ตอนนี้ที่ผมกำลังตามหาก็คือเดียบอส เดียบอสเนี่ยที่อยากได้บัตรบาสด้วยบัตรบาสเดียบอส ไม่รู้แอบเซนต์ถูกป่ะแต่ช่างมัน แล้วก็แอตทารอสที่อยากได้สองตัวนี้ต้องมีต้องอยู่ในทีมผม แต่ว่าตอนนี้ก็อยากได้ตัวเทคนิคใหม่ๆเหมือนกันนะเพราะว่า ดูจากทีมดิไอตัวนี้ก็ห้าดาวไอนี่ก็ห้าดาวไอนี่ก็ห้าดาวมีซัมทีออสกับเยนกาลูลูก้าที่ สามดาวเปล่าวะ สามดาวมั้ง เออ ผมก็เลยกะว่าเออมาเล่นเนื้อเรื่องตรงนี้ซะหน่อยให้มันแบบเปิดพื้นที่ผมจะได้ฟาร์มได้เยอะขึ้นหน่อย
手こずっているっていうのは、ここに現れるモンスターのことだ。
อ่ะฮะ
以前はこの荒野に出現することはなかったんだが、最近になって時折現れては暴れているらしい。
อ๋อ
らしい？らしいってどういうことなんだ？
俺が見たわけじゃないからな。いつ現れるかはわからないから、気長に待つしかない。
ต้องรอเหรอเนี่ย
お、こんなところにキノコがあるぞ。
何
เห็ด
のんきなこと言ってるんだよ。
ใช่ เห็ด
レウスに何かあったらどうするんだよ。
そんなこと言われてもな。
早くそのモンスターを追い払って、ライダーさんの実力をリリアに知ってもらわないと。
<laughs>
落ち着けって。
ใช่เราต้องรีบหน่อยแล้วสิ
そんなすぐにモンスターに挑んじゃダメだろ。挑む前にモンスターのことを知る。それ。
อ่ะ
ライダーさんがハンターの基本を知ったってさ。
กดเร็วไปอีกแล้ว
分かってねえな。
分かってないってなんだよ。分かろうとしてないのはハンターの方じゃないか。結局
<laughs>
ライダーとハンターは仲良くなんてなれないんだな。
ほら、キノコでも見て落ち着けよ。そうカッカするなって。
เขาก็ชิวเกิน
するさ。リリアまで俺たちを信じてくれないなんて。
初子体はハンターとライダー、どちらの立場にも立てないからな。でも、お嬢は昔と何も変わっちゃいないよ。
そうは思えないけどな。
อืมอืม
あそこのキノコさ。
เอ้าเดี๋ยวจะคุยเรื่องเห็ดต่ออีกเหรอ
キノコキノコってしつこいぞ。
見てみろ。なんでこんなところにいっぱい生えてるんだろうな。
モンスターと関係あるのかよ。
ไม่รู้เหมือนกัน
んって本当にいっぱいだ。
คือเห็ดส่วนมากมันจะเติบโตในที่ชื้นๆเนาะในถ้ำที่ชื้นๆอะไรประมาณเนี้ยพวกเห็ดอะ
んキノコが生えてる場所にはモンスターがいるとかなんとか聞いたことがあるような。
แต่ว่าในเกมนี้ยังไงก็ช่างหัวมันเถอะมันขึ้นตอนไหนก็ปล่อยมันขึ้นอะ
いいところに気がついたな。俺たちハンターはどこに何が生えているかを知り、それをもとに。
อย่างนั้นเหรอ
そうだ、モンスターがいる場所には何かしらヒントがあるんだ。周りを調べたらモンスターの居場所がわかるかもしれないぞ。
งี้นี่เอง
そ、そうそう、それそれ。キノコばっかり見てると思いきや、ちゃんと考えてるなんて。
ถ้าในภาคแรกคือเองชอบกินเห็ดใช่ไหม
ギャップ萌えだろ？
<laughs> ทำไมต้องแก๊ปโมเอด้วยอ่ะไปลุยกันต่อครับเฮ้ยผมลองเอาตัวตัวเลเวโตไปตีมอนหลายตัวอยู่นะตีแรงนะเอาตรงตีแรงมากตีแรงผมอึ้งเลยอะตีแรงกว่ามอนบางตัวอีกจริงๆสมแล้วที่เป็น hunter อ๋อใช่ใช่อันนี้เราลงทะเลได้เนอะทะเลมีอะไรไหมอะเอ้ยไหนๆก็ไหนละสำรวจหน่อยเร็วกว่าทะเลลงไปเลยเปิดวาร์ปก่อนเลยโอเคเฮ้ยกดผิดเอออ่าฮะมาตรงนี้จัดไปเฮ้ยตัวอะไรอะบูททิเกกโอเคจริงๆมันคือบลูทนะฮะแต่ผมจะเรียกบูทมันเรียกง่ายดิอุ้ยเห็ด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 อ้าวโอเคมีบูททิเกกตรงนี้นะฮะอ่าฮะมีเห็ดเต็มเลยอ่าฮะอ่าโอเคมีบูททิเกกตรงนี้นะใกล้ๆทางเมืองเลยใกล้เมืองเลยใกล้ใกล้ใกล้วัดดีกว่าใกล้วัดดีกว่าไม่ตัวอะไรอ๋อเฮ้ยบอกอะไรวะเนี่ยเข้าได้ปะเข้าได้ด้วยโอ้ยเกือบโดน Black Pearl ว้าวอ่ะฮะอ๋อมีเห็ดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนะตัวอะไรตัวอะไรมีที่มันงอกแถวนี้เหรอโอ้ยเห็ดเต็มเลยวะ เฮ้ยมีรูให้มุดตรงนี้ไปเก็บของเลยขอมุดรูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องลงได้ปะโอเค มุดเก็บของมันเก็บของดีเฮ้ยไฟไฟมันในที่สุดก็ได้ไม่โถรอตั้งนานเลยนี้ลงทางนี้ได้เนาะลงไม่ได้เหรอโอเคลงลงเดินก็ได้ โอเค เอ่อลีดมันเปลี่ยนเป็นทิเก็ตก็ได้ นะครับ โอ้มีตัวทรายตรงนี้เจอง่ายขึ้นเยอะเลยเว้ยในภาคต่อไปจะเจออย่างยากอุ้ยเห็ดเห็ดเห็ดเก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยมีเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ผ่านไม่เป็นไรมีมีเวย์พอยต์ให้ดูก็โอเค เฮ้ยโอ้แดงไหนไหนตัวอะไร อ๋อปลา ไอ้มอนปลาตัวนี้เนี่ยเอง โอเคเสียงอย่างกับเสียงกรี๊ดเลยปะโถ คำรามให้ดูดีกว่านี้ไม่ได้อะ คิดว่ามันเป็นสายอะไรฮะผมว่ามันต้องเป็นเทคนิคแน่ๆเลย โอ้โหดูจากหลังแล้วมีความพิเศษตีหลังมาก่อนเลย ไม่แพ้ดาบด้วยโอเค ตีเข้าแรงอยู่เนี่ยเข้าตั้งห้าสิบกว่า นั่นแหละ เฮ้ยใช้ดาบไม่ได้ด้วยว่ะตีหลังเราลองใช้นี่ดูดีกว่ากแลนซ์อือ เลยไปเลยครับ ไปที่หลัง เออใช่ด้วย ขอเอาอาวุธแทงจริงด้วยว่ะ แป๊บหนึ่งนะเราต้องเปลี่ยนมอน power เนาะโดยเทคนิค มาเลยโมโนบลอส เอาตรงไปเลย ตูมนั่นแหละหลังจะแตกยัง ช่วยกันตีหลังหน่อยดิเอาเฮ้ยโกรธแล้วว่ะ ถ้าโกรธแล้วมันจะเป็น power ไหมให้เดา <laughs> จริงด้วยว่ะ เออหลังแตกไปสิ power เหรออ้าวเดี๋ยวก่อนนะโอเคกระกระสุนค่อนข้างพร้อม ไปที่ตัวแล้วกันเอาเพิ่มดิฟด้วยเนี่ยแหละสายแท้ง เลือดไม่น่าลดเยอะหรอกมั้งเราเฮดทูเฮชนะนะ โอ้โหเหลือเข้าห้าสิบ อ่านั่นแหละ เหลือห่างใช่ไหม เฮ้ยมันจะใช้ท่าอะไรอ่ะมันไม่ขึ้นไอ้นี่ด้วย ใช้ท่าไปก่อนพวกคุณเห็นท่าโมโนบอสยังวะ ยังมั้งอควาเจ็ตโอ้โหชื่ออย่างกับท่าโปเกมอน เออ เห็นอีกครั้งคงไม่เป็นไรหรอกมั้งถ้าเคยมีแล้วจำไม่ได้ เออ นั่นแหละ รวดเร็วรุนแรงจริงๆเลย ถ้ามันจะใช้ท่าควาเจ็ต แป๊บนึงนะโอ้ห่างก็ใช้นี่ตีเจ๋งเจ๋งเจ๋ง มันจะแรงไหมอ่ะ อู้ อู้ใช้ได้อยู่ด้วยนะเข้าร้อยกว่า มันไอ้นี่แหละต้องไปใช้ power ละ นะเอ้ย power Vibranium เอ้ยโทษครับ อือหือเนี่ยเนี่ยคุณดูดิ เลเวโตลิตีอย่างแรงอ่ะสมกับเป็น hunter จริงๆเลย อืม ผมนี่ใช้ได้อีกรอบเลยเนี่ย เดี๋ยวเองเป็น type power แน่ป่ะเนี่ยทำไมเองตี speed บ่อยจังล่ะ เอาอีกเรื่อยๆ ตู
やるなお前。
มรุนแรง มันไม่ล้มเลยว่ะ อ้าว แต่มันตายเลย โอเค เรียบร้อย
こんなもんだろ。
ฮ่าก็ไม่ได้ยากนี่ว่ะ แค่ท่าควาเจ็ตมันแรงนิดหน่อย
やったなライダーさん。これでリリアもライダーさんの力を認めてくれるはずだ。
แค่ตัวเดียวมันจะพอเหรอวะ
どうしたんだライダーさん。
どうしてガノトトスがあそこに現れたか、わかるか？
ไม่รู้ครับ
なんで現れたかなんて、ライダーさんはガノトトスじゃないしな。
ガノトトスがここに現れたのには理由がある。モンスターと絆を結ぶライダーならわかると思うぜ。
うーん、
คิดงั้นเหรอ
そんなこと言われてもな。
ดื่มน้ำหน่อยสิ
それがわからないんじゃ、ライダーとしての力なんて証明できないんじゃねえの？
โอ้โห คำพูด
ま、今にわかることだ。じゃ、次に行くぞ。
โอเค ไปต่อ
ええ、まだあるのかよ。
ああ、行くぞ。
<laughs> ว่าแล้วต้องไม่ใช่ด่านเดียวอ๋อฮะอ่าอยากเจอเดียบอสแล้วอ่ะ ต้องไปไหนไปไหน เอ้า เฮ้ยมันให้ไปทางต่อแล้ว เราฟาร์มแถบนี้ได้แล้ว มันถึงเวลาแล้วสินะ จริงๆผมก็อยากฟาร์มก่อนนะ แต่ผมเพิ่งเปิดคลิปมาได้แป๊บเดียวเองอะงั้นเราไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราไปต่อเลยแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งหรือเราคงไม่เดินเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าก่อนเราจะไปคุยกับเลียได้คงอีกสักพักใหญ่ๆเลยถ้าดูจากแบบแล้วคงสัก map สอง map ป่ะเอ้ยสักพื้นที่สองพื้นที่ไม่ใช่แบบใหญ่อะเป็นพื้นที่อะจะเจอบอสด้วย เฮ้ย ตอนนี้ใน map นี้เราเจอ royal หนึ่งตัวแล้วก็คือบูททีเก๊กยังเหลืออีกหนึ่งตัว โอ้ นี่ไงปู มีปูตรงนี้อยู่หนึ่งตัว ปูที่อยู่หลายที่เหมือนกันเนี่ยปูที่เป็นเทคนิคนะใช่ไหมผิดแล้วขี่ปูได้ป่าวะไม่น่าจะขี่ได้นะตอนนั้นมีให้โดดด้วยแต่เดี๋ยวค่อย โอ้ มีกระดูก เอออู้คาซีใช่ไหมเดียบอสเดียบอสไม่น่าใช่อ่ะ ไม่น่าเจอเร็ว น่าจะเป็นไอ้ตัวนั้นแหละ
なあ兄ちゃん、
ไอ้ตัวปลาทะเลทรายอ่ะ
結局ガノトトスが荒野に現れた理由って何だったんだ？
โอ้โหเดินอย่างนาน
それを今から確かめるんだろ。
ガノトトスと砂漠に何かつながりがあるっていうのか？
ไม่รู้เหมือนกัน
ごちゃごちゃ言うなって。モンスターの声に耳を傾ければわかることだ。
ฟังเสียง monster
モンスターの声？
声って言っても聞こえるわけじゃないぞ。どうしてその場所にいて何が原因で暴れているのかを知るために、相手の考えていることをよーく見抜けって意味だ。
レドじいちゃんはそのモンスターの声を聞くことができたんだ。
レドじいちゃん？誰だそれ。
เออ
ライダーさんのじいちゃんですごいライダーだった人だ。ライダーさんはレドじいちゃんの才能を受け継いでいるんだぞ。
อืม
レド、レドか。
ま、なんだよ急に変な顔して。
うーん。
พยายามนึกอยู่สินะ
ん？
หืม
あ、レドって、あのレドか。
レ、レドじいちゃんを知っているのか？
いや、名前だけな。ハンターの間では名の知れたライダーだ。
ライダーさんのじいちゃん、やっぱりすげえんだな。
อืมอืม
そうか。あのレドの孫か。レドってやつにはモンスターの声が聞こえていたんだな。なおさら今のままではいられないよな。さあ、
เออ ข้างหลังกูมีหนามเยอะนั่นน่ะ
答え合わせに行くぞ。
ระวังนั่นน่ะ โอเคฮู้ลุยกันต่อครับ มันต้องเจอแล้วล่ะจะเจอตัวอะไรกันหนาตัวอะไรวะ โอ้ ไอ้นี่แล้วนะอย่าตามมาเว้ยโถอยากเก็บกล่องซะหน่อยแต่กูไม่เอาตัวเก็บหินมาดีกว่าเออไปต่อกันยาวๆเลยครับถ้ำกว้างชิบหายเลยไม่ที่วัดกูเลยเหรอจริงดิแสดงว่าตัวเราย่อไม่น่าอยู่ในถ้ำนี้แน่นอนหรือเปล่าวะมันไกลไปอะโอ้ทางนี้ทางลงน้ำเหรอคงไม่ลงโอ้เจอปูตรงนี้แล้วพยายามหลบเลี่ยงให้ได้ก่อนทางไปต่อต้องอยู่แถวนี้นี่แหละเฮ้ยตรงนี้ทางไปต่อผมจะไปก็เปิด map นะครับโอเคเปิด map แล้วเห็นทางแล้วเห็นทางแล้วตรงนั้นขึ้นไปได้ด้วยไม่รู้มีอะไรเปล่าแต่มันไม่ขึ้นลูกกล่องไม่ขึ้นนะครับนี่ไง เข้ามาตรงรังอ่าฮะต้องมีตัวอะไรอยู่แถวนี้แน่ๆเพราะงั้นระวังตัวไว้ด้วยเออใช่จริงด้วยปลาทะเลทรายจริงด้วยอยู่ๆมึงก็โผล่มา jump scare ข้างหลังเลยเหรอโดนสบายแข่งเฉยเลยกูเออเอ้าเบาที่คิดไว้มันต้องเป็นหลังตีหลังก่อนเหมือนเดิม speed เหรอมันรู้เทคนิคเนี่ย เอื้ออู้เข้าแรงอยู่ อ๋อไม่ได้คิวแต่แรกนี่หว่าลืม แล้วก็ speed ก็ต้องเอ่อเทคนิค เทคนิคแล้วเราใช้ดาบไม่ได้เปลี่ยนเป็นเอ่อกันแล่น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  มาเลย speed ก็ต้องเทคนิค เลยไปเลยครับ จริงๆด้วย เป็นเป็น type ปลานี่คือจะแพ้ไอ้นี่เหรอเนี่ย มันจะใช้ท่าอะไรกันแล้ว เฮ้ย ground dive มันจะลงน้ำเอ้ยมันจะลงลงไอ้นี่ว่ะลงทะเลเอ้ยลง <gasps> ดำดินว่ะ เฮ้ยเราจำได้ถ้าดำดินเรามีเอาเรามีไอ้นี่อยู่มี item อยากลองอยากลอง เอ่อ Sonic Bomb ตุ้มลอยสิครับ โอเค ในระหว่างที่มันกำลังดับดิ้นอยู่นี้ ฟาดมันแรงๆสักทีดิ โอ้โห เออแล้วเราเลือกเทคซิลมาทำไมเนี่ยเออ มันก็จะเป็นสาย speed อยู่โอ้หมุนว่ะ เฮ้ยตัวนี้ไม่ธาตุน้ำเหรอ โอเค เอาโกรธแล้ว ถ้าโกรธนี่ต้องไม่เทคนิคก็ power สินะ เพราะฉะนั้นเราตีอย่างนี้ก่อนเราจะได้รู้ เทคนิคโอเค ตูมหลังไม่แตกด้วย แต่หางจะขาดแล้ว เป็นเทคนิคเราก็ต้องเอา power power ออกมาเลยเลยโลก power หลังแตกเลยซะ ตูมแหกครับ เออหางแหกครับ เหลืออะไร เหลือท้องใกล้ตายแล้วนี่ว่ะ ถ้าท้องไม่น่าจะใช้หอกตีเข้าป่ะหรือว่าต้องใช้ดาบหรือต้องใช้ค้อนอะไรแต่จริงด้วยว่ะ ลองเปลี่ยนอาวุธแป๊บเป็นดาบสิ แต่จริงๆแล้วค้อนเราแรงสุดเนาะ ตีท้อง แม่งมุดลงดินอีกแล้ว ดาบก็ไม่เข้าตีท้องใช้ค้อนว่ะ Ground Drive อีกแล้ว เรามี Sonic Bomb อยู่ Wait and see อีกแล้ว ทำไมพอดำดินแล้วมัน Wait and see วะเออลุกขึ้นมา โอ้โห ทั้งเพิ่ม def เพิ่มเพิ่มพลังโจมตี สุดๆไปเลยว่ะเอ้ยต้องใช้ค้อนตี ค้อนสว่านนี่จะเท่เกินไปแล้ว ลุยเลยอือหืออ้าวตาย
こんなもんだろ。
ปูได้พีเยอะใช้ได้เลยวะ ว้าวงั้นแสดงว่าไข่ในรังนั่นก็เป็นไข่ของตัวนั้นดิ แต่ไม่ค่อยชอบเลยว่ะเอาจริงนะ
荒野にガノトトスが現れたのはドスガレオスが理由だったのかもな。
ああ、ガノトトスはドスガレオスに住処を追われたんだろう。
อ๋อ มันไล่ถิ่นกันเนาะ
環境が変わらなければ人を襲うこともなく、おとなしく暮らしていたはずだ。
なんだかかわいそうだな。
これも自然のあるべき姿だ。互いが生きるためには必要なことなんだ。
ใช่แล้วเราทำเพื่ออยู่รอด
生きるために必要なこと？
住処を追われるモンスターも捕食する者も、生きるためにお互いの命をいただいているだけだ。それはこの世界の一部のことに過ぎない。
みんな生きるためにやっていることなんだな。
ああ、その通りだ。ハンターだって同じだ。人間が生きるためにハンターはモンスターを狩る。モンスターの命をいただいて生きているのはみんな同じなんだ。俺たちにできることはモンスターと向き合い、その先にある真実を見抜くこと。ハンターもライダーも協力し合えばきっと何かが見えてくるはずだ。ライダーはモンスターと絆を結ぶことができる。俺たち人間同士にできないはずはないと思う。
อืม
あの大穴にもまだ何かが隠れてるかもしれないな。レウスの誤解を解くためにも原因を突き止めてやろうぜ。
ได้เลย
じゃ、支部に戻るとするか。
兄ちゃん、ありがとうな。ライダーとハンターは仲良くなれないなんて言ってごめん。
ไม่หรอกไม่หรอก
まあいいけどさ。
เพราะจริงๆแล้วกูคิดงั้นเหมือนกัน
傷ついたけどな。
お詫びと言ってはあれだが、さっきライダーさんがとっておきのキノコを見つけたんだ。
<laughs>
おお、よくやったな。さすがはレドの孫だ。
อะ เห็ดอะไรอ่ะ
どれどれ。
มันต้องเป็นเห็ดพิษแน่ๆเลย เฮ้ยแมลง
虫！
お、言い忘れてたけど、兄ちゃんは虫がとっても苦手なんだ。
<laughs> เจอเดซิล่ามีตายแน่เลย <laughs> โอเค ต่อไปคือเราต้องไปหาลิเลียแล้วใช่ป่ะ แสดงว่าตอนนี้เราฟาร์มได้อย่างอิสระ นี่ผม คลิปนี้ผม แสดงว่าคลิปนี้เราจะต้องแบบไอ้นี่มากๆเลยอะสั้นโคตรๆแต่ quest หลักมันยังไม่จบเลยว่ะ สงสัยว่าเราจะต้องไปหานางจริงๆแล้วสินะ แล้วค่อยดำเนิน quest ต่อ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วเราลืมอะไร เกือบลืมพูดมากเกือบลืมเลยขอหน่อยครับ โอ้ไข่มันเป็นกลมๆเลยเนี่ย เป็นลายดับเธอด้วย ขอโทษครับเลย ก่อนนะถ้าเราเข้ามาในนี้เราก็จะเจอไข่แค่ใบเดียว แล้วก็เดินตั้งนานเพื่อเอาไข่ใบเดียวเหรอ หรือยังไงวะ โอ้โห โคตรยาว ต้องไปเลย สงสัยเราต้องดำเนิน quest ต่อจนกว่า quest หลักมันจะไอ้นี่เนาะ quest หลักตัวส่วนเนี้ยคุณจะเห็นว่ามันมันมีอยู่สาม quest หลักใช่ไหม เดี๋ยวเล่นจนกว่ามันจะไอ้นี่แล้วกัน เล่นจนกว่ามันจะขึ้นเป็น quest หลักใหม่แล้วกัน โอเค
この手紙を開いているということは、託された任務に悩みを抱えている頃ではないかしら。
レウスは研究所に。
誰？
เฮ้ย
リリアを部隊長に任命したのは、書士隊としての能力や判断を優先したからではありません。あなたがライダーとオトモンの絆について私たちより理解があるから。
なぜレウスの居場所を？研究所ってどこにあるの？
เอาแล้ว โดนเสียมแล้ว
何かピンときてるの。急いで。
โดนเสียมแล้วว่ะ
迷ってどうすればいいのかわからなくなったら、あなたの目で見て感じたままに従ってください。
部隊長、よろしいでしょうか。研究所でモンスターが暴れているとのことです。
เฮ้ย เอาว่ะ เอาอีกแล้วว่ะ กูจะได้ฟาร์มอีกแล้วป่ะเนี่ย
手こずってる件は解決したぞ。
そう、リベルト、研究所へ向かって。
研究所？おい、何があった？
モンスターが現れて暴れ出したと報告があったの。ハンターたちを現場へ向かわせている。
了解。
待てよ、約束だろ。レウスを返してくれよ。
ここにはいない。レウスは研究所にいるの。
なんだって。
リベルト、早く。
こいつらはどうするんだ？
リベルトと一緒に行って。レウスに何かあったら必ず止めてちょうだい。レウスが絆を結んだライダーはあなたしかいないんでしょ。
อ่า
サポートは頼んだわよ、ナビちゃん。
ああ、分かったよ。俺たちに任せろ。
ไปวิ่งไป
ありがとう。
いや、行ってくるわ。
<laughs> ไป <laughs> ถึงเวลาเนื้อเรื่องต่อหรือฟาร์ม เป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับ เนื้อเรื่องกำลังสนุกเลย เราควรจะไปต่อเนาะจริงๆแล้วอะนะเราควรจะไปต่อ แต่ว่าผมอยากจะฟาร์ม เพราะฉะนั้นขอฟาร์มก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้า ผมโอมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
高く高く飛びたい。
どこまでも連れて行ってやるから。
超よ花よって立たれて。
俺だけのために着飾れ。